สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบไฟอิดฟัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องแอนิเมชั่นอนิเมะและการ์ตูนในดวงใจที่คนอย่างพวกเราเนี่ยชอบนะครับ
ครับผม
คน
ใช่แล้ว
ในไฟอิดฟันนั่นเอง เออวันนี้ครับ ผมขอมาพูดสักห้าเรื่องเลยแบบเป็นแบบ ชอบตั้งแต่เด็กจนโตอย่างนี้เลยนะครับ เรื่องแรกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ครับ
ก็เป็นตำนานมาเฟียแห่งประเทศ เอ้ย ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่น
อ่า
ครับ แน่นอนว่า ชื่อเรื่องก็คือ ครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนะครับผม หรือ เคียวอะไรนะคาเตเคียวฮิตแมนรีบอร์นนะ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อซาวดะซึนาโยชินะครับ ที่ มีครูพิเศษนามว่ารีบอร์นนะ จะมาฝึกเขาเนี่ย ให้กลายเป็นสุดยอดมาเฟียครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่ผมชอบนี่ไม่ใช่หรอกคือความ คือเขาใช้พลังไฟในการต่อสู้ครับครับ แล้วก็แอคชั่นที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็เท่ แต่ โดยเฉพาะแอคชั่นช่วงศึกชิงแหวนนี่คือแบบโอ้มันทำให้ผมนี่ติดเลยนะฮะ ครับ
อือฮึ ครับผม
เขาเป็นไอรอนแมน
ใช่ใช่กับไอรอนแมนนะใช้แรงดันไฟฟิว ต่อมานะครับ โอ้โหเลโก้นินจากาวนะครับ เอ้ยนินจาโกนะครับผม
โก
เฮ้ยโก
เรื่องนี้นะฮะ โอ้โห ตอนแรกๆก็แบบ เฮ้ย มึงตีดาบอยู่ดีๆเนี่ย สองพี่น้องเนี่ยจู่ๆมีไอ้หัวกะโหลกที่ไหนไม่รู้มาบุกนะครับ ก็ แล้วจากนั้นนะ ผ่านพ้นเรื่องหลายๆหลายอย่างไปก็ทำให้เขาเนี่ย กลายมาเป็นสุดยอดนินจาครับ แล้วมันก็มีห้าคนนะครับ เนี่ยคุณจะเห็นเนี่ยมีสีแดงนะ สีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวมีตัวสีเขียวมาอีก และตัวสีเขียวเนี่ยมาที่หลังเนี่ย แย่งซีนชาวบ้าน
เด่นเด่นกว่าใคร
จุดเด่นในเรื่องนี้คือแบบ เนื้อเรื่องมันค่อนข้างเบาสมองดีครับ ตลกดีผมชอบนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็มีมุกหลายอย่างนะ โดยเฉพาะไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะถือกระบองสองท่อนเนี่ย โอ้ปล่อยมุกแต่ละมุก อือหือ และอีกอย่างหนึ่งครับ
แล้วก็ขายของด้วยไหมครับ
ขายของครับ ขายเลโก้ครับ ที่ชอบคือตอนมันหมุนเนี่ยแหละ มึงไม่หัว มึงไม่แบบ โอ้โห ไม่มึนกันบ้างเหรอ
เขาแค่สร้างลมอะไรเนี่ย
แหม มันสร้างลมอะใช่แต่แบบ <laughs> เหมือนหมุนอะคือมันเหมือนมันหมุนตัวเองอะ
สร้าง สร้างลมไอ้นี่ไงลมมาหมุนรอบตัวแต่ตัวไม่หมุนไง
แล้วมันก็เป็น signature แบบ อือหือ คือเห็นนินจาโก้สปินจิสึ อือหือเนี่ย การเรียกแบบ วิชาแห่งการหมุนนะฮะ ต่อมาครับก็เป็นนินจาเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นแอนิเมชันฝั่งอเมริกานะฮะ แต่เป็นญี่ปุ่นนะครับ เรื่องนี้ ก็คือนินจาจอมคาถานารูโตะนะครับผม เรื่องก็ไม่มีอะไรมากครับอะไรครับ
ได้ได้ข่าว ไม่ใช่นินจาคาถาโอโหเฮะเหรอครับ
อันนั้นมันชื่อเก่าครับชื่อสมัยอ่ายังไงดี
เออเป็นการ์ตูน เป็นมังงะ
ใช่ ไอ้นินจาตอมคาถาเรามาได้ยินคือในโรสเนี่ยแหละครับโอ้โห คิดถึงเลยสมัยนั้นโอ้โหจะซื้อคุณในจะซื้อดาวใจซื้อผ้าคาดหัวเนี่ยเพราะเรื่องนี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากครับเรื่องนี้ครับข้อดีครับ นารูโตะจะเป็นตัวละครที่เหมือนกากตอนแรกๆครับแล้วค่อยพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เออโอ้กระสุนคนจักร
แต่ถามว่า โอพีมากไหม โอ พี โคตรๆเลยอะตอนแบบช่วงนี้อะช่วงแบบในยุคโบรูโตะแต่ยุคโบรูโตะนี่เหมือนเริ่มเป็นกระสอบแล้ว <coughs> บอลอ คุณดูนารูจบเออนารูโตะจบอะ คุณจบแค่ภาค The Last ก็พอนะครับโบรูโตะเป็นต้นไปเนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องทำใจให้โล่งๆมากๆแต่ผมว่าคนที่ดูนารูโตะจบแล้วมาดูโบรูโตะอ่ะคุณอาจจะกัดฟันนะบางคนอ่ะกัดฟันแน่นๆเลยนะฮะ
ครับ
ส่วนมากเขาก็อ่ามาดูอ่าวิถีชีวิตความอ่า ความเป็นอยู่ของแต่ละคนนั่นแหละในอนาคต
อาคุมะโนริโด
ใช่ครับ ต่อมาครับเรื่องนี้ก็คือเลขสิบใช่ครับเรากำลังพูดถึงเบนเทนนะครับแอนิเมชันจากอเมริกาของการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
ริโดริ ริโด ครับ เน็ตเวิร์กเจีย
เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่พบกับบองกัญชาบัลลาดนะฮะไม่ดิมันเจออุกกาบาตลงมาครับใช่
อืม
แล้วในอุกกาบาตเนี่ย
อาคุมะโนริโด
จริงๆคนธรรมดาเนี่ยมันต้องแบบเห็นแล้วต้องหนีแล้วแต่นี่มันโซนไงเออไปจับเป็นไงได้นาฬิกาแปลงร่างมาได้มา
<laughs> แปลงร่างเป็นหมาเลยตอนแรก
ใช่เออไม่ใช่ฮีทบาร์เหรอครับไม่ใช่แบบคน
ฮิตบาสก่อนครับฮิตบาสก่อนเผาเขาเผาป่าก่อน
คนหัวร้อนนะ เขากลายเป็นคนหัวลุกเลยทีเดียวคุณ แต่ถามว่าในบรรดาแต่ละภาคนะ ผมแนะนำนะคุณทุกคนทั้งหลายคุณดูตั้งแต่ภาคแรกอะยาวมาถึง Omniverse คุณจะสังเกตว่า Omniverse ลายเส้นเปลี่ยนไปเพราะว่าคนวาดเสียชีวิตนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ แต่เนื้อเรื่องมันต่อกันนะฮะแต่ว่ามันจะมีความ what the fuck หลายๆอย่างความที่ไม่สมเหตุสมผลเพื่อที่จะโยง
โดยเฉพาะภาพอโดยเฉพาะภาพออนิเวิร์สเนี่ยโอ้โห
ครับ
ครับนั่นแหละครับ
แต่
โอ้
พอจบภาค Omniverse ไปใช่ไหม reboot ครับ
ก็ไปต่อไม่ได้
คือ เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าเอ้ยมัน ยังไงเนี่ย
ผมก็รู้สึกว่า Omniverse ต่อให้มันจะแย่สุดในในเป็นเออในไตรภาคในไตรเอ่อมหากาพย์เบนเทนแต่
ไตรภาคหลัก
เออแต่มันก็ยังดีกว่าไอ้ภาค reboot
คือเอาจริงอาจจะเป็นเพราะว่าเราคนดูอ่ะมันค่อยๆเติบโตมาไงคือตั้งแต่เบนยังเป็นเด็กกระโปรงเราก็ยังเด็กแล้วมันก็ค่อยโตขึ้นเรื่อยๆตามไอ้เบน ครับ
อือฮึ
จนกระทั่งถึงพอ reboot มาเนี่ยมันย้อนกลับไปขายเด็กนั่นแหละขายเด็กโอ้โหสุดยอดเลย
ขายเด็ก
แน่นอนนะซีซั่นสอง
เหตุผลเด็ก
ซีซั่นสองมีฮิมังกาซอได้ยังไงอ่ะหรือเปล่าไม่ไม่ใช่ซีซั่นสองดิ
ๆซีซั่นใหม่อ่าซีซั่นล่าสุด
ซีซั่นใหม่ คือมีฮิมังกาซอมีอะไรที่แบบใน
มี
Alien Force มีอ่ะ
มีเจ็ตเลแล้วด้วยเจ็ตเล
คือแบบเฮ้ย คือมันยังไงอ่ะทำไมรู้สึกแปลกๆแต่ก็
แล้วเบนนี่ไม่มีเอเลี่ยนฉลาดฉลาดเลย
ครับเกมแมทเทอร์หายไปไหนใช่ไหม
มีแต่ ใช่ครับไม่มีเอเลี่ยนฉลาดมีแต่พวกใช้กำลัง
โอ้ยสมเป็นเบนดีนะฮะ ต่อมาครับเรื่องสุดท้ายครับแอนิเมชันอันดับหนึ่งเลยครับผมสำหรับผมเลย
อืม
คือแบบมีดราม่ามีแอคชั่นมีแบบการสอดใส่ อะไรหลายๆอย่างครับความเป็นเอเชียนะฮะในแอนิเมชันยุโรป
เออ
ก็คืออวตาร The Last Airbender ครับ ตัวละคร
ของเอ็มไนท์ชลามาลาน
เอ้ยพอไอสัตว์อันนั้นโยนทิ้งมาเลยโอเคครับ
อืม
ก็ตัวละครก็เป็นเณรน้อยนะครับหัวลูกศรนะครับชื่ออังนะครับผม เขานี่คือ
อังไฟ
อะอะไรนะ
อังไฟ
อืมเอาเข้าไปแม่
จะได้อุ่น
กูว่าเล่นมุกแบบนี้คนดูจะด่าเรานะโอเคต่อ ก็เขาเป็นแบบว่าผู้ใช้ลมคนสุดท้ายนะครับเพราะว่าโดนเผาไฟนี่กวาดล้างไปหมดเลยคือมันจะตายให้ได้นะฮะแต่ว่าอังก็รอดมาได้
ครับ
แล้วก็มาเจอกับสาวเผาน้ำนะครับ
ครับ
กับพี่ชายเขาแล้วจากนั้นก็เริ่มต้นการผจญภัยจนได้กลายเป็นผัวเมียในตอนจบ จะถามว่าในรูปเนี้ยไอ้ผู้ใช้ไฟทางขวาสุดดูเท่ๆดูหล่อเท่นี่คือใครครับ
อืมฮึ
เอาเป็นว่าเป็นบอสของภาคแรกหรือซีซั่นแรกครับไปไปมากลายเป็นเพื่อนกันเฉยเลยนะครับ อ้อเส้นเรื่องหลักของเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่ตัวเอกที่เป็นไอเนนนะฮะ เส้นเรื่องของไอ ตัวชื่อนี้ชื่อว่าซูโก้ครับเจ้าชายไฟอะ เป็นลูกของลาสบอสแต่มาเป็นเพื่อนกับพระเอกแล้วมาโค่นพ่อตัวเองครับผม
อืมเนาะ
แต่มันจะเป็นยังไงเนี่ยไปติดตามมาดูครับเรื่องนี้นี่มันฮิตในไทยกันน้อยครับยกเว้นช่องหนึ่งที่เอาไปทำแล้วจนแบบมีคนชอบอย่างเช่น อะไรนะ Deep Sheep ใช่ไหมครับ Deep Sheep
ครับ ครับ
คือผมอยากบอกพี่ว่าพี่ครับ เอาผมไป collab ได้นะ <laughs> โอเค
ครับผม
ต่อไปคุณเจ
ครับผมส่วนของผมนี่เปิดมาเรื่องแรกเลยนี่ โอ้โหสำหรับเอ่อแฟนๆที่อยู่ใน แฟนเพจเอ่ออยู่ในกลุ่มของโลกสุมหาจันทร์ของการ์ตูนก็น่ารู้จักเรื่องนี้ดีนั่นคือ The Owl House ครับผมโอ้โหจากดิสนีย์เข้าประกวด ประกวด เป็นแอนิเมชันที่ลายเส้นดีเนื้อเรื่องสนุก แล้วก็มีการสอดแทรกสอดแทรกเนื้อหาของ แอล จี บี ที เข้ามา อ่าจนทำให้เกิดเป็น fan art สวยๆต่างๆตามมาเยอะแยะ เยอะแยะ นั่นแหละครับ เลยชอบมาก มาก ส่วนเรื่องต่อไปนี่ นี่เอ่อคน อาจจะคนบางส่วนอาจจะมันเป็นแอนิเมชันที่เอ่อ เอ่อคนจะรู้จักส่วนน้อยครับเรื่องนี้นั่นคือเรื่องเอ่ออาคุมะโนริเดลหรือชื่อไทยปริศนาสั่งฆ่า
อือฮึ
สั่งฆ่า สั่งฆ่าเป็นเรื่องราวของ เรื่องข่าวของเอ่อ ฮารุ เด็กสาวน้อยธรรมดา ที่ต้องมาเรียนอยู่ใน ในโรงเรียนเรียน ในห้อง ห้องห้องหนึ่งที่มีนักฆ่าอยู่อยู่สิบสองคนสองคน และเธอจะต้องเอาชีวิตรอดจาก รอดจากนักฆ่าทั้งสิบสองคนนี้ให้ได้ครับผม ผม ต่อไปนะครับเรื่องที่ เรื่องที่สามผมก็เชื่อว่าไม่มีไม่มีใครไม่รู้จัก
ดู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 
ไม่มีใครไม่รู้จัก นั่นก็คือ เร็วกัน
ครับ
อัน หรือชื่อเต็มๆคือความลับคดีปริศนา
ครับ
คดีวิทยาศาสตร์ผมพูดผิดเออเป็นแอนิเมชันที่ สนุก ลายเส้นสวยและเอ่อมีการสอดแทรกเอ่อทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์หลายอย่าง หลายอย่าง ซึ่งผมนี่ชอบมากมากเพราะผมก็เป็น ผมก็เป็น เอ่อ อ่าผมเป็นแฟนของจักรวาลนี้แล้วกันอ่าเป็นแฟนของจักรวาล
สายวิทย์ไม่ถูกใจสิ่งนี้
ครับผม
จริงเหรอคุณแต่ทำไมผมชอบอะ
ผม นะครับ
โอเค
สนุกครับ
ครับสนุกครับ
และตัวละครน่ารักครับ
ครับ
ต่อไปเรื่องที่ เรื่องเรื่องที่สี่นะครับเรื่องนี้เอ่อ
อืม
เอ่อ
มาแปลกเลยเนี่ย
เรื่องที่สี่คือหนึ่งในซีรีส์หนึ่งในซีรีส์ตระกูลพิธีเคียวครับนั่นคือ Switch พิธีเคียว เป็น แอนิเมชันอันพิธีเคียวเรื่องที่ ปีที่แปดปีที่แปด เนี่ยซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับ ดนตรี ดนตรี มิตรภาพแล้ว เรื่องนี้มีการขาย moment ระหว่างเอ่อสองตัวละครหลัก ในช่วงแรกแบบอืมจิ้นทำให้คนจิ้นจิ้นจนเกิดเป็นแฟนอง fan art fanfic อะไรเยอะแยะ เนี่ยและและลายเส้นดี ดีโครงเรื่องดี เรื่องดีเลยตกอยู่ในเอ่อ เลยเป็นอยู่ในเรื่องที่สี่ของผม เรื่องสุดท้ายของผมคือ ลูแปงที่สาม เป็นที่สาม
อืม
ไม่มีคนอาจจะ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่อาจจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่อง ลูแปงที่สามปะทะยอดสืบจิ๋วโคนัน ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า อ่าลูแปงที่สามนี่เป็นอันเป็นอนิเมะที่เก่ามากเก่ามากและมีการทำต่อมาทำออกมาหลายต่อหลายภาคเป็นทั้งภาพยนตร์เป็นทั้งอนิเมะ the movie เป็นทีวี special เป็นตอนพิเศษของตัวละครนั้นตัวละครนี้ นี้แล้วก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆจนถึงจนถึงเดี๋ยวนี้ นี้ก็ยังพอมี ฉายอยู่ ฉายอยู่เป็นทีวี special ครับผม ผมของผมก็หมดแล้ว ต่อเลยครับคุณพี
อ่า ต่อไปเป็นของผมแล้ว
ครับ
เรื่องแรกที่ผมจะมาแนะนำนี่ก็คืออ่าเป็นอนิเมะยอดฮิตที่ ยอดขายดีที่สุดในปีนี้เลยนะ
อืมชื่อเรื่องอะไรครับ
ก็คือเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง
โอ้
หรืออีกชื่อหนึ่ง
ครับผมโอ
ก็คือคิเมสึโนะไยบะ
ซื้อยาคู
นะ เป็นเรื่องที่หลายๆคนเขาชอบกันนะ
มาดื่ม
ครับ
ครับ
ด้วยความที่ว่าอ่า ตัวละคร อ่าแต่ละตัวในเรื่องทั้งสังเอ้ย ลิ้นพันทั้งเสาหลักและอ่า นักดาบในเรื่องนี่ก็มีมิติมากเลย
โดยเฉพาะน้องเนซึโกะนี่แหมเอาใจไปเลย
เฮ้ย
ใช่
น้องน่ารักมาก
ครับ
แล้วอสูรแต่แต่ แต่ละตัวในเรื่องนี่ก็จะอ่า เก่งมากนะ ออกมาทีไรนี่มาพร้อมความสิ้นหวังเลยเพราะว่ามัน
เก่ง
น้อยคนนะที่จะอ่า ต่อสู้ได้เพียงลำพัง คือไม่ไม่ลุมก็ไม่ชนะอ่ะ
ครับ
ครับอ่าก็จบไปอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
เรื่องที่สองก็คือโซเซโนะองเมียวจิ เป็นเรื่องที่เอ่อมี คนสองคนนะเขาจับมาแต่งงานกันแล้วให้มีลูกออกมา ให้เป็นอ่ามิโกะนะที่จะมาปัดเป่าเคกาเละ แล้วเคกาเละในที่นี้อ่าก็มันก็คือสิ่งชั่วร้ายนะที่จะอ่ามา ยึดโลกอะไรแบบนี้ แล้วก็ มันก็จะมีโมเมนต์อะไรตามมา อ่าทีหลังนะ
ครับ
เรื่องที่สามก็คือ อ่า Infinite Star Toss หรือก็คืออ่าปฏิบัติการรักจากกลทะยานฟ้า เป็นอนิเมะสมัยเด็กของผมเลยที่ชอบดูมากสมัยอ่าแก๊งการ์ตูนเลย
ครับ
โอ้ยอย่างนั้นเลยคุณ
เก่าแก่มากดูด้วยครับว่าเก่าแก่ขนาดไหน
โคตรเก่า
ใช่
อืม
คือแบบเป็นหนึ่งในอนิเมะในความทรงจำนะที่ต้อง เอามาให้ได้ แล้วเรื่องนี้ก็
ครับ
เป็นอนิเมะฮาเร็มนะที่พระเอกค่อนข้างที่จะกากแล้วก็โง่ แต่ก็นะมันก็ดูข้ามเวลาได้ขำๆดี
ครับ
เรื่องที่สี่ก็คือ เอส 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 Gridman นั่นเอง
กรีด
อืม
อ่า
แมน ครับ
เป็นอนิเมะที่ผมชอบมากตอนนั้นติดตามทุกสัปดาห์เลยที่มันออกมา คือผมต้องรอดูทุกๆเที่ยงเที่ยงคืนของวันเลย แต่ละอาทิตย์
ครับ
ส่วนความชอบในเรื่องนี้ก็นะ อ่าเจ้าตัวกริดแมนนี่ก็เท่ด้วย แล้วก็มีสองสาวสุดเสน่ห์อย่าง อากาเนะและก็ริกะนะ ที่ทุกคนจะแบ่งฝ่ายกัน
ครับ
เชียร์ แต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะยูรินั่นแหละ
ครับ <laughs> ซึ่งผมก็อยู่ในหลักเกณฑ์นั้น
ครับ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือโซโลริจิ้งจอกมหัศจรรย์ เป็นอนิเมะที่ผมชอบมากตั้งแต่ดูแก๊งการ์ตูนสมัยเด็กๆเลยห้าหกขวบ เป็นอนิเมะที่ดูเพลินมาก
ครับ
อ่า ได้เห็นอ่ามิตรภาพหลายๆอย่างระหว่างอ่าสุนัขจิ้งจอกนะ แล้วก็
ครับ
อ่าลูกน้องหมูป่า
ครับ
เป็น เนื้อเรื่องมันก็ดีด้วยนะ มันวางปมมาดี
ครับ
อ่าของผมก็น่าจะจบแค่นี้แล้วแหละนะ
โอเคครับผม ก็โดยรวมแล้วในอนิเมะของพวกเรานี่จะส่วนใหญ่นี่จะเป็นโทนแบบ คล้ายๆโชเน็นใช่ไหมครับรวมๆกันแต่ว่าบางคนอาจจะมีโชโจหรือว่ามีอย่างอื่นปนๆกันด้วย
ครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับ ผมคิดว่าไอ้ที่เราเอามาเนี่ยคือจะเป็นของฝั่งญี่ปุ่นมากกว่าจริงไหมครับ
ครับ
จริงครับ
คือมีแค่ของฝรั่งมีกี่เรื่องเอง หนึ่งสองสามสามสี่โอเคสี่เรื่องจากสิบห้าเรื่องที่พวกเราแบ่งกันพูดกันคนละห้านะครับที่พวกเราชอบ ของผมนี่ออกแนวนิยมของนอกอะครับ
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นแบบ ภาษาในพรทับก็ บี บี ซี เดี๋ยวไม่ใช่แล้วของนอกตรงไหนวะ มีอะไรจะพูดคุยกันไหมครับตอนนี้
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ โอ้โห แบบ
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
เออครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย พวกเราเนี่ยจะมาแนะนำหรือว่ามาพูดคุยอะไรกันนะฮะ เราก็จะมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเรามาพูดกันก่อนไหมว่าอยากอยากให้พวกเราทำอะไรหัวข้ออะไร
ครับ
อ่า
ครับเอ๊ะอ่าแชร์แชร์มาเออเขียนมาในคอมเมนต์
ครับ พิมพ์มาเลยครับ หรือไม่ก็พวกเรานี่ก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แบบนี้แหละครับ หัวข้อที่เป็นตัวตนในช่องพวกเราครับ แต่จะมีหัวข้อบางหัวข้อที่ค่อนข้างจะระคายหูพวกท่านหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม
ก็
ครับผม
ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ลาก่อน
ลาก่อน
ครับ
ลาก่อย
จะติจะด่าจะชมอะไรก็ตามแต่ แต่อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับผม
อ่า
อย่าลืมกดแชร์ด้วย
ครับ มาเจอกันในดิสได้ คลิกข้างล่าง ลิงก์ข้างล่างนี้ คลิกเลย